ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเดี่ยวนะครับเป็นคู่เอกนะครับของช่องสามนะครับ ประจำศึกเจ้ามวยไทยอาทิตย์ที่เสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ อาทิตย์สุดท้ายเดือนแห่งความรักนะครับ วันนี้จะเอาพิเศษให้หนึ่งคู่นะครับก็คือคู่เอกเลยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับนะ เทพทักษิณสสอนสิงห์นะครับนะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็จะเจอกับเจ้าก้องศักดิ์สอศาสตรา นะครับทีนี้ก็เลยทาง ผู้บริหารผู้จัดก็เลยดึงเอาเจ้าเพชรทวีสพงษ์อมรนะครับดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์อ้อมน้อยมาเข้าเวรแทนนะครับ คู่นี้ผมมีพิเศษและก็ เด็ดให้เล่นนะครับ เจ้าเทพทักษิณสสอนสิงห์นะครับเด็กหนุ่มวัยยี่สิบสองปีนะครับมวยขวาจากกระบี่นะครับ สไตล์ entertain คนดูนะครับบูดุดันนะครับไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูนะครับ รายนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ล่าสุดนี่ไปแพ้เจ้าเสาเอกนะครับแพ้สมิงดำนะครับ อาวุธครบเครื่องนะครับรายนี้นะ ส่วนคู่ชกแรกเริ่มทันทีจะเป็นก้องศักดิ์สอสัตตรานะครับก็เลยดึงเอาเจ้าเพชรทวีสพงษ์อมรนะครับ ของเสียมรผักสดนะครับยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดสงขลานะครับเป็นมวยขวาเช่นกันนะครับ ดีกีก็แชมป์ร้อยสิบแปดปอนด์อ้อมน้อยเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าเก้าล้านพีเคแสนชัยนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับผมลงให้ก่อนนะครับเฉพาะช่องผู้ที่ติดตามผมเท่านั้นเองนะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับช่องนี้นะครับ จัดไปครับเทพทักษิณสสอนสิงห์นะครับนะ นะหัวใจคมอยู่หลายกิ๊กเลยทีเดียวนะครับ เทพทักษิณสสอนสิงห์ครับ อ่ะ จัดไปครับช่องสามวันที่ยี่สิบแปดไอ้ยี่สิบเจ็ดนะครับจัดไปเลยนะครับคู่มวยต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลง คู่แรกก็คงจะเป็นเจ้าอีสานเหนือ พบเหมือเพชรเมืองปานนะครับแล้วก็คู่สองนี่เพชรแสนคมเจอเดชศักดานะครับแรกเริ่มเนี่ยเพชรแสนคมจะได้เจอกับเจ้าอีสานเหนือนะครับก็เลยสลับกันไปนะครับ เอาคู่เดียวทนๆครับช่องนี้นะครับจัดไปที่เทพทักษิณสสอนสิงห์ครับ สวัสดีครับ